หลักสูตรนักจัดการค่ายพักแรม Camping สวัสดีครับ หลักสูตรนักจัดการค่ายพักแรม Camping มีผู้สอนดังนี้ 1. กระผมอาจารย์กงกิจยิ่งธนกิจขจร 2. ดรพิมพิสาพรหมมา และ 3. ดรอาภรณ์แก้วธนง จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย และนอกจากนี้ในหลักสูตรของเรายังได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาแชร์ประสบการณ์ทางด้านการจัดการค่ายพักแรมหรือว่า Camping ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าเรียนในหลักสูตรนักจัดการค่ายพักแรม ซึ่งในหลักสูตรนักจัดการค่ายพักแรมในปัจจุบันเนี้ยเป็นหลักสูตรที่ได้รับความนิยมใช่ไหมครับอาจารย์แมม
ใช่ค่ะอาจารย์เกตจะเห็นได้ว่านะคะช่วงสถานการณ์โควิดนะคะทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนโหยหาการเดินทางนะคะอาจารย์พรอยากสัมผัสธรรมชาติกันมากขึ้นนะคะส่งผลให้กระแสการท่องเที่ยวแนว ค่ายพักแรมหรือ Camping นะคะกลายเป็นการท่องเที่ยวยุคโควิดที่มาแรงและตอบโจทย์ในเรื่องของราคาไม่แพงค่ะ
ครับผม
ได้สัมผัสธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์มีลานกางเต็นท์และอีกอย่างที่สำคัญรู้ไหมคะอาจารย์พรคืออะไร
คืออะไรคะอาจารย์
สามารถเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันโควิดได้อย่างเหมาะสมทำให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะคะอาจารย์กิตหลาย
ครับผม
คนสนใจในธุรกิจแนว Camping หรือลานกางเต็นท์กันมากขึ้น
อือฮึ ครับ
และในการเรียนหลักสูตรนี้ค่ะอาจารย์พรรู้ไหมคะว่าผู้เข้าเรียนจะได้เรียนอะไรบ้างคะ
ค่ะอาจารย์แหม่มคะสำหรับหลักสูตรนักจัดการค่ายพักแรมนะคะผู้เรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องของการวางแผนนะอาจารย์และการเลือกสถานที่จัดค่ายพักแรมค่ะในเรื่องของการบริหารจัดการค่ายพักแรมนะคะให้มีประสิทธิภาพค่ะในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์นะคะและการมีส่วนร่วมกับชุมชนค่ะอาจารย์นะคะ
อืม ครับ
นอกจากนี้นะคะในส่วนของเนื้อหาของหลักสูตรนะคะก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของขั้นตอนนะคะและวิธีการคัดเลือกพื้นที่ค่ะอาจารย์แล้วก็การเข้าถึงพื้นที่นะคะการออกแบบผังบริเวณค่ะรวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะการออกแบบการจัดกิจกรรมภายในค่ายพักแรมด้วยค่ะและก็การบริหารจัดการพื้นที่ค่ะพร้อมด้วยเรื่องของอาชีวะอนามัยและความปลอดภัยค่ะการบริหารจัดการด้านสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อมนะคะรวมทั้งนะคะอาจารย์นอกจากนี้เรายังให้ความรู้นะคะแก่นักท่องเที่ยวนะคะตลอดจนการสร้างเครือข่ายนะคะการท่องเที่ยวร่วมกับชุมชนในพื้นที่นั้นๆได้อย่างกลมกลืนด้วยค่ะอาจารย์เป็นอย่างไรกันบ้างคะจากที่ฟังมาพร้อมกันยังคะอาจารย์เหมียวอาจารย์งงกีต
อือฮึ เยี่ยมเลย อือหือ เยี่ยมเลยครับ ครับถ้าพร้อมแล้วพวกเราไปสัมผัสชีวิตชาวค่ายไปด้วยกันเลยนะครับเย้